สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูก มื้อนี้แม่สายก็สิมาปลูกผักขะแยงค่ะ แม่สายก็สิปลูกใส่กล่องโฟมค่ะ กล่องโฟมก็เป็นกล่องโฟมน้อยค่ะ แม่สายก็ใส่กล่องโฟมสองกล่องเนาะค่ะมื้อนี้ แล้วก็กะละมังค่ะ กะละมังก็เป็นกะละมังเก่าเนาะค่ะ กล่องโฟมก็เพื่อนแม่สายให้มาค่ะ สองกล่องค่ะ แม่สายก็สิเอามาปลูกผักขะแยงค่ะมื้อนี้ แม่สายก็สิมาเตรียมกล่องโฟมก่อนเนาะค่ะ กล่องโฟมแม่สายก็บ่เจาะรูค่ะ แม่สายก็สิเอาฝาเพิ่นรองไว้ข้างล่างค่ะ แล้วก็เอากล่องโฟมตั้งข้างบนฝาค่ะ กะละมังแม่สายก็บ่เจาะรูคือกันค่ะ แม่สายก็สิปลูกแบบนี้เลยค่ะ เตรียมกล่องโฟมเรียบร้อยแล้ว เตรียมกะละมังเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกของการปลูกผักขะแยงใส่กล่องโฟมใส่กะละมังค่ะ แม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกลงในกล่องโฟมเลยค่ะ กล่องโฟมก็บ่ได้เจาะรูเนาะค่ะ ใส่ดินพร้อมปลูกก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ กล่องที่สองก็เฮ็ดคือกันค่ะ ใส่ดินพร้อมปลูกค่ะ กล่องโฟมก็กล่องบ่ใหญ่เนาะค่ะ ทีนี้ก็เอาดินพร้อมปลูกใส่กะละมังเลยค่ะ กะละมังก็ใหญ่กว่ากล่องโฟมอยู่ค่ะ ใหญ่กว่านิดนึงค่ะ กะละมังแม่สายก็บ่ได้เจาะรูคือกันค่ะ ใส่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็สิใส่แกลบค่ะ ใส่แกลบก็เป็นขั้นตอนที่สองเนาะค่ะ แกลบแม่สายก็สิเอาใส่ทับดินพร้อมปลูกเลยค่ะ ใส่แกลบให้ทั่วกล่องโฟมเนาะค่ะ กล่องที่สองก็เฮ็ดคือกันค่ะ เอาแกลบใส่ทับดินพร้อมปลูกค่ะ ให้ทั่วกล่องโฟมเนาะค่ะ กะละมังก็เฮ็ดคือกันค่ะ เอาแกลบใส่ทับดินพร้อมปลูกค่ะ กะละมังเพิ่นก็ใหญ่กว่ากล่องโฟมเนาะค่ะ แกบก็สิใส่หลายกว่าค่ะ ใส่แกบเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกอีกค่ะ ดินพร้อมปลูกก็ใส่ทับแกบค่ะ ก็เป็นขั้นตอนที่สามเนาะค่ะ ใส่ทับกันเลยค่ะ กะละมังก็เฮ็ดคือกันค่ะ เอาดินใส่แล้วก็เกลี่ยดินให้ทั่วค่ะ เกลี่ยๆ ดินเพิ่นเนาะค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็สิใส่ขุยบักพร้าวค่ะ ใส่ขุยบักพร้าวก็เป็นขั้นตอนที่สี่เนาะค่ะ ขุยบักพร้าวก็เอาใส่ทับดินพร้อมปลูกเลยค่ะ ก็เกลี่ยขุยบักพร้าวให้เพิ่นเสมอกันเนาะค่ะ ขุยบักพร้าวแม่สายก็บ่ได้แช่น้ำก่อนค่ะ เอาขุยบักพร้าวมาใส่ปลูกผักสิแช่น้ำก่อนก็ได้เนาะค่ะ แต่ว่าแม่สายก็บ่ได้แช่น้ำค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกอีกค่ะ เป็นขั้นตอนที่ห้าเนาะค่ะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะ ของการเตรียมดินสิปลูกผักขะแยงเนาะค่ะ ดินพร้อมปลูกก็ใส่ทับกันเลยค่ะ ก็เอาดินพร้อมปลูกใส่ให้ทั่วค่ะ ใส่เรียบร้อยก็เกลี่ยดินให้เสมอกันค่ะ ทีนี้แม่สายก็เตรียมดินเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผักขะแยง แม่สายก็ซื้อมาจากตลาดค่ะ แม่สายก็ซื้อมาสามกำค่ะ กำละ 5 บาทเนาะค่ะ ซื้อมาแล้วแม่สายก็แช่น้ำไว้ก่อนค่ะ แช่น้ำไว้ก่อนคืนหนึ่งเนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิใช้กรรไกรตัดยางค่ะ แม่ค้าเพิ่นมัดหนังยางไว้เนาะค่ะ ตัดหนังยางเรียบร้อยเนาะค่ะ แม่สายก็ใช้กรรไกรตัดผักขะแยงค่ะ ตัดผักขะแยงได้กำหนึ่งแล้วค่ะ แม่สายก็สิตัดผักขะแยงทั้งสามกำเนาะค่ะ ก่อนสิปลูกก็ตัดเพิ่นออกก่อนค่ะ ผักขะแยงก็เป็นผักที่ปลูกง่ายเนาะค่ะ ปลูกใส่น้ำก็ได้ หรือว่าปลูกใส่ดินก็ได้เนาะค่ะ แม่สายก็ตัดผักขะแยงเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ทีนี้แม่สายก็พร้อมสิปลูกผักขะแยงแล้วค่ะ ผักขะแยง 3 กำก็ได้หลายเนาะค่ะ แม่สายก็สิเลือกปลูกค่ะ แม่สายก็สิเสียบลงดินเลยค่ะ ปลูกผักขะแยงแม่สายก็ปลูกแบบง่ายๆค่ะ เสียบลงดินเลยค่ะ ผักขะแยงส่วนที่แม่สายตัดออกส่วนโคนเพิ่นเนาะค่ะ เอาไปปลูกอีกก็ได้ค่ะ แต่ว่าแม่สายก็ซื้อมา 3 กำเนาะค่ะ ผักขะแยงเพิ่นก็หลายเนาะค่ะ แม่สายก็เลยเลือกปลูกเอาค่ะ ผักขะแยงเพิ่นก็เป็นผักที่มักน้ำค่ะ เอาไปปลูกในน้ำก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่าแม่สายก็เลือกปลูกวิธีปลูกใส่ดินค่ะ แต่ว่าแม่สายก็บ่เจาะกล่องโฟม บ่เจาะกะละมังเนาะค่ะ ปลูกแบบแม่สายก็เวลาหดน้ำเพิ่นก็สิได้กักเก็บน้ำไว้ค่ะ เพราะว่าแม่สายก็ใส่แกลบ ใส่ขุยบักพร้าว ใส่ดินผสมกันเนาะค่ะ เพิ่นก็สิดูดซึมน้ำได้ค่ะ ปลูกแบบนี้ก็บ่ต้องหดน้ำดู๋ก็ได้ค่ะ ผักขะแยงเพิ่นก็สิมีกลิ่นหอมเฉพาะโตเพิ่นเนาะค่ะ สิเอาไปเฮ็ดกับข้าว ใส่ต้ม ใส่แกง หรือว่าสิเอาไปใส่หมกก็แซ่บค่ะ เพิ่นสิมีกลิ่นหอมเฉพาะโตเพิ่นเนาะค่ะ ผักขะแยงก็เอาไปเฮ็ดกับข้าวได้หลายเมนูค่ะ ก็แล้วแต่ผู้ใดมักเมนูใดเนาะค่ะ ผักขะแยงก็เป็นผักพื้นบ้านเนาะค่ะ ผักขะแยงเพิ่นก็สิเกิดขึ้นมาตามท่งนาเนาะค่ะ ถ้าหน้าฝนเนาะค่ะ ผักขะแยงเพิ่นก็สิขึ้นมางามเลยค่ะ อยู่ตามท่งนาเนาะค่ะ ก็เป็นผักที่หาได้ทั่วไปค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เป็นผักที่นิยมเอามาปลูกไว้ในบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าก็สิได้เก็บมาเฮ็ดกับข้าวได้ง่ายเนาะค่ะ ก็ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้แม่สายก็สิเอาดินพร้อมปลูกใส่อีกค่ะ เพราะว่าตอนแม่สายปลูกผักขะแยงดินเพิ่นก็ยุบลงเนาะค่ะ แม่สายก็มาเติมดินใส่อีกค่ะ ตอนเตรียมดินแม่สายก็บ่ได้เฮ็ดดินแน่นค่ะ เวลานั้นเฮาหดน้ำเพิ่นดินยุบลงก็ค่อยเติมเอาเนาะค่ะ พอปลูกผักขะแยงไว้สักพักหนึ่งเนาะค่ะ แม่สายก็สิมาใส่ปุ๋ยขี้งัวให้เพิ่นค่ะ ให้เพิ่นติดก่อนค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็หดน้ำเพิ่นเนาะค่ะ น้ำแม่สายก็สิหดหลายเลยค่ะ เพราะว่าผักขะแยงเพิ่นก็เป็นผักที่มักน้ำเนาะค่ะ แม่สายก็หดน้ำให้เต็มกล่องโฟมเลยค่ะ ที่ปลูกใส่กะละมังแม่สายก็ใส่น้ำให้เต็มกะละมังคือกันค่ะ หดน้ำให้เต็มกะละมังเลยค่ะ ผักขะแยงเพิ่นก็เป็นผักที่มักน้ำค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ผักขะแยงส่วนที่เหลือเนาะค่ะ แม่สายก็สิเอามาปลูกใส่แก้วกาแฟค่ะ แม่สายก็สิใส่แก้วกาแฟสี่แก้วเนาะค่ะ แก้วกาแฟแม่สายก็บ่ได้เจาะรูค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะค่ะ แม่สายก็สิใส่ดินค่ะ ปลูกใส่แก้วกาแฟแม่สายก็ใส่ดินกับขุยบักพร้าวค่ะ ใส่สองอย่างเนาะค่ะ เพราะว่าแก้วกาแฟเพิ่นก็แก้วบ่ใหญ่ค่ะ แม่สายก็เลยสิใส่แค่ดินกับขุยบักพร้าวค่ะ แม่สายก็สิลองปลูกเบิ่งค่ะ ปลูกผักขะแยงใส่แก้วกาแฟค่ะ แม่สายก็บ่เคยปลูกคือกันค่ะ แม่สายก็สิทดลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าผักขะแยงเพิ่นก็เหลือหลายค่ะ เตรียมดินใส่แก้วเรียบร้อยเนาะค่ะ แม่สายก็สิเทน้ำใส่แก้วกาแฟค่ะ น้ำเทใส่แก้วกาแฟก็เทใส่ให้เต็มเลยค่ะ แม่สายก็สิใส่น้ำทุกแก้วเลยค่ะ เทน้ำใส่ให้เต็มแก้วกาแฟเลยเนาะค่ะ ทีนี้ก็ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พร้อมสิปลูกผักขะแยงใส่แก้วกาแฟแล้วค่ะ ปลูกผักขะแยงใส่แก้วกาแฟ แม่สายก็สิปลูกใส่หลายต้นเนาะค่ะ แม่สายก็สิปลูกรวมใส่กันเลยค่ะ พอปลูกเรียบร้อยแล้วก็เติมดินพร้อมปลูกใส่อีกค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แก้วหนึ่งค่ะ ที่แม่สายปลูกผักขะแยงมื้อนี้เนาะค่ะ แม่สายก็ปลูกใส่กล่องโฟม ใส่กะละมังค่ะ ใส่แก้วกาแฟเก่าเนาะค่ะ ปลูกแบบนี้สำหรับคนพื้นที่น้อยก็ปลูกได้ค่ะ เพราะว่ากล่องโฟมเพิ่นก็กล่องบ่ใหญ่เนาะค่ะ หรือว่าปลูกใส่แก้วกาแฟค่ะ เพื่อนๆ ผู้ใดอยากปลูกเนาะค่ะ แต่ว่าพื้นที่น้อยก็เฮ็ดแบบแม่สายก็ได้ค่ะ ปลูกแบบแม่สายปลูกก็ประหยัดพื้นที่ค่ะ ทีนี้ก็ปลูกผักขะแยงใส่แก้วกาแฟแก้วที่สามแล้วค่ะ แก้วนี้แม่สายก็ปลูกหลายต้นคือกันค่ะ พอปลูกเรียบร้อยก็ใส่ดินพร้อมปลูกค่ะ เติมดินใส่ให้เพิ่นเนาะค่ะ ทีนี้ก็เหลืออีกแก้วหนึ่งเนาะค่ะ แม่สายก็ไปเลือกหาเอาผักขะแยงมาปลูกค่ะ ปลูกอีกแก้วที่สี่เนาะค่ะ ทีนี้ก็เลือกมาได้แล้วค่ะ แก้วนี้แม่สายก็ปลูกหลายต้นคือกันค่ะ แม่สายก็ปลูกรวมใส่กันเลยค่ะ ปลูกเรียบร้อยแล้วก็เติมดินพร้อมปลูกใส่อีกเนาะค่ะ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกผักขะแยงใส่แก้วกาแฟค่ะ แม่สายก็สิหดน้ำเพิ่นค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตาม ที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ